สบายดีพี่น้องสบายดี มื้อนี้พาพี่พน้องมาหาต่อพี่น้องเอ้ยเข้าป่ามาหาต่อ กลับมาพ้อต่อหังแรกแล้วพี่น้อง ก็หังใหญ่เติบอยู่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นมาชมนำกันเด้อพี่น้องหาต่อมื้อนี้สิได้หลายบ่พี่น้อง ว่าสิได้ต่อจากหังมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มา เอากันพี่น้อง มาเบิ่งวิธีเอาพี่น้องมา ตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยสวยงามอยู่พี่น้องตัวอ่อนมัน นี่ ในห้างแรกพี่น้อง นี่กระตาใส่ข่อย มาลุ้นมาชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิได้เต็มตาบ่พี่น้อง หรือว่าสิบ่ได้ กลับมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง ไปลุ้นห้างต่อไปพี่น้องมา ตอนนี้ก็มาพ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นห้างที่สี่ ห้างที่สองก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่า มันถ่ายยากพี่น้องเอ้ย มันอยู่ หกหลายก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็เป็นห้างที่สี่มา เอานำกันพี่น้องมา ตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่มีลูกพี่น้อง สวยงามอยู่พี่น้องเอ้ย ถ่ายเองพี่น้องเอ้ยถ่ายเองเอาเอง ได้มาสี่หัง แต่หังบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เป็นเป็นหังที่สี่แล้ว มาติดตามรับชมนำกันได้พี่น้องมื้อนี้สิได้เต็มตาบ่พี่น้องเอ้ย ว่าสิเอาเต็มตาเด้อมื้อนี้ ได้เต็มตาหรือบ่ได้พี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันได้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาเบิ่ง มื้อนี้ก็ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย เกือบเต็มตาเลย อืมนะเดี๋ยวออกให้เบิ่ง โอ้ยหากะมาพี่น้องเอ้ย มากับฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกมาฝนตกนี่ มันบ่ค่อยจะเต็ม บ่ค่อยจะเต็มพี่น้องโอ้ยห้างนี่ เบิ่ง ก็บ่ค่อยจะเต็มมาได้ นี่ สวยงาม สวยงามบ่พี่น้องสวยงามบ่ ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะ แตกหมดแล้วแตกหมดแล้ว แตกหมดแล้ว นี่ โอ้ย เบิ่ง อืม เฮ็ดจั่งใดกินนี่พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ไปมาแล้วห้างนี้ไปมาแล้ว โอ้ยนี่สวยงาม นี่ นี่ โอ้ งามเลยพี่น้องเอ้ยนี่ จังไดบัดนี้ หมุนมาแล้วพี่น้องเอ้ย หมุนแล้ว หมุนแล้วมั้ง อืม บ่ค่อยเต็มพี่น้องเอ้ย มันมันมันสิเลยฤดูของมันแล้ว นี่ อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้ยมีทั้งแม่พร้อมพี่น้องเอ้ย ไปละ จังไหนบ้านนี่ อ้าทุ โอ้ สวยงามพี่น้องห้าง อืม เบิ่งนะ นี่ เดี๋ยวว่าหมานอยู่เด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้หมานอยู่ ขอบคุณขอบคุณเด้อสำหรับ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณมาสู่ทุกคนทั้งไทยทั้งลาว ผู้อยู่ต่างประเทศก็ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปก่อนสบายดี